คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และเมากัญชาควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับ ก็สวีดัส สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับพี่ม้านะเพื่อนนะ โอ้โห พักไปวันสองวันนะครับ ก่อนรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ม้าด้วยนะครับ มารอบนี้เราจัดทุนมาที่หมื่นห้านะเพื่อนไปสามร้อยไปเลย ไป ถ้ามันไม่แตกก็เกินไปแล้ว สวยครับ ไหลหน่อย คิดว่าจะมีไหลนะ คิดว่าจะมีไหล หยุดไปนี่พักทำใจนั้นเพื่อนนะ <laughs> โลมาดิ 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 แหม อืม ไป ออโต้ ไม่เปิดเทอร์โบ สิบรอบ เต็มเครื่องนะครับ เบิ่ม โลต่อสวยๆ แจกันมาแถวแรก โอ้โห เข้าฟรีอยู่ครับ แล้วไหล สวยพี่สวยแบบนี้ โอเคเลยนะ มาเข้าฟรีห้ารอบ สวยๆ แตกหน่อยครับ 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 รอบนี้ แตกหน่อยครับ อุ้ย โอ้ย สิงโต สิงโตแม่งเกือบตื่น โห แล้วไหลเป็นพายุเลยนะเพื่อน โอ้โห ดาบตัวเดียว โอ้โห เฮ้ย ไปครับ โห แล้วดาบสี่ตัวเลยอ่ะ ดูดิ เห็นแล้วซีซาร์ ไปเจ็ดร้อยห้าสิบ ออโต้ ยังไม่เปิดเทอร์โบนะเพื่อนนะวันนี้นะ แล้วดูสิงโตสามตัวโอ้ย ดาบมาสักตัวแถวสามอ่ะ อือหือ เริ่มไม่เข้าแก๊ปแล้วนะเพื่อนนะ เริ่มไม่เข้าแก๊ปแล้วไปเทอร์โบ <laughs> มาแม่งหลังๆโบนัสไม่ค่อยได้ฟันนะเพื่อนนะวันนี้ฟันให้หัวแบะเลย ฟันไม่หัวแบะไปเลย มาดิมึงหลบดีนักเหรอ หลบอีกไหม เฮ้ยซัดแต่โล่อ่ะเพื่อน โอ้โห ซัดแต่โล่ ไอชิบหาย โอ้โหสามดาบไม่ได้ฟันนะเพื่อน ทำไงกับมันดีวะเนี่ย เฮ้ย อย่าเข้าเลยนะ อย่าเข้ามาเลย ขอร้อง อย่าเข้ามาเลย โอ้หัวล้อแห้งเลยนะเพื่อน เจอโบนัสแบบนี้เข้าไป โมโห ไปดิ ไหลหน่อย เปิดโบแล้วส่งพลัง โอ้โห กลับมาเท่าทุน เพราะโบนัสแท้ๆนะเพื่อนๆ โอ้โห เสียดายอ่ะ ไม่ได้ฟันเลย โอ้โห ลงเบ็ดก่อนดีกว่า สามร้อย ช้ำใจ ช้ำใจ โอ้โหเลยดูดยาวเลยนะเพื่อนโบนัสไม่เข้าครับ โอ้โหเลยกลับมาโดนซะเลยนะ ไปเลยว่ะ หมดเรี่ยวแรง น่าจะไม่รอดแล้วเหมือนเดิมมองทรง ทรงไม่ดีเลย ขอโบนัสแก้มือให้อีกรอบนะเพื่อนนะ แปดพันเข้าเนื้อเจ็ดพันครับตอนนี้ ลุยกันต่อ วัดใจครับวัดใจ สิบรอบชี้ชะตาเพื่อน น่าจะเรียบ โอ้โห หัวเราะไม่ออกเลย สิงโตมาคดีพลิกแน่แถวแรก ยาวๆไปเลยเพื่อนเจ็ดร้อยห้าสิบไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ไหนๆก็ไหนๆขอสักช็อตปาฏิหาริย์ ต้องมีสักช็อต มันต้องมีสักช็อตดิ ปาฏิหาริย์โอ้โห คิดว่าโบนัส เอ้ย ปาฏิหาริย์ โอ้ยากมากนะเพื่อนวันนี้ โอ้ไม่รอด โอ้ มาทำไมครับเนี่ย ต้องยอมอีกแล้วนะเพื่อนนะวันนี้ เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี <coughs> โอ้โหหกร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีน โอ้โห ใครชอบคลิปนี้ไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแอดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาแก้มือกันพรุ่งนี้นะเพื่อนๆรอบนี้แอดไปก่อนสวัสดีครับ